เกียรติยาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปฐมเจดีย์นะครับได้เมตตานะครับเป็นโยแสดงธรรมสักค่ำคืนนี้นะครับ ครับขอบคุณนะครับคุณไพโรจน์สิริพรเลิศนะครับเจ้าของโรงหล่อพระปฏิมาพรเลิศและนักสถา ครับขอบคุณนะครับคุณนัก ธรรมวิ ครับขอบคุณนะครับคุณณปภาสิริพรเลิศนะครับ
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศล ธรรมา ขยะกนานัง สรังจิตตังอุปาทัง ติโส ปารา มนัง สัทธารัมมนังวาคันธาน มนังวายัง วาปนาลาปตัสมิงละมะเย ปา คันธา โต เว โต ยัง จิโร วังอติตา คัตปะ สุมังวายิ สันติเก วะตะเต กา โอยติมหิเตนะ เต อาสา หิโย โค สัมปโยเตปโยตังอสังกหิตา ติกาจะปัญญา ลานังโภครปัน ติตมยวิโม สุมังวาหินะภะคะมโน ภะ สัมมาติปันโน ปุคโล ปฏิทานิ คโร บุคลาปฏิ อันเยปุคโล
พร้อมแล้วทั้งห้าท่านยกผ้าบาททับผ้าบุษยลงวางขวาตรงข้าม ครับปล่อยมือนั่งลงเลยครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข
ขอกราบขอบคุณทั้งห้าท่านนะครับ ข้าที่เชิญห้านะยกถอยได้เลยครับ ค่ะกราบขอบคุณทั้งห้าท่านนะครับ
ปุลาปริปุเรนติสาคลัง โต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ทิโย
วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสะ โย สุขี อายุโก เตภวัตวันตรายโย สุขี ติ อายุโก ภปฏิโตยาติราโม จายานิตาสิโต เปตานะโพ จา จักตาอุรา พระราชเภ
ว่าขอบคุณแขกหนึ่งครั้ง ครับเป็นเสร็จพิธีนะครับอาลาลาช่วยแจกของได้ละอ่อนนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมาพระรามหลวงนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทุกๆคืนนะตลอดมาชีวิตธรรมเลยนะครับ ซึ่งครอบครัว แล้วก็เป็นลูกศิษย์หาท่านครับ โยมแม่ก็ใส่บาตรทุกเช้านะครับ ท่านเลยมาเป็นประธานทุกคืนเลยนะครับซึ่งต่อการสวันพรุ่งนี้นะครับคือวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคมก็เวลา 15:30 น.ก็จะทำพิธีทอดผ้าบังสุกุลเวลา 16 นาฬิกาก็จะพิธีจุมเพลิงตามกำหนดการนะครับสำหรับท่านใดหน้าที่เสร็จภารกิจตรงนี้แล้วหรือจะเดินทางกลับนะครับก็เดินทางกลับโดยสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะฮ ขอทุกท่านนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงท่านสกัดทุกท่านนะครับ